ครับตรงนี้เรา มาอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เขาเรียกว่าสกายวอล์กนะครับ ครับอันนี้เป็นศาลาพับผานะครับทุกท่าน แล้วก็จะมีผาวัดใจ เดี๋ยวเราเราจะดูว่าเราจะไปตรงไหนดีนะครับ ครับเรามาอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า พับผานะครับ ก็จะเดินไปที่สกายวอล์ก
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ครับเราก็จะพาทุกท่านเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็จะเห็นวิวเขื่อน สิรินธรนะครับ อ่า นี่นี่ครับ วิวสวยครับทุกท่านวิวสวยวิวสวย มันเป็นกระจกนะครับ บริเวณนี้มันเป็นกระจก เนี่ยเขาให้ เขาให้ถอดรองเท้านะทุกท่าน มัน ถ้าเรามองไปข้างล่างมันอาจจะ เสียวๆอยู่นะครับ ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับทุกท่าน ก็ก็ดีก็ดีครับ เป็นเป็นที่หนึ่งที่ ที่น่าจะมาดูนะ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นกระจกครับทุกท่าน อ่าเป็นกระจกครับทุกท่าน มันเป็นกระจก เป็นกระจก เป็นกระจก ก็ชมเรื่อยๆนะครับ วิวดีวิวดี วิวดีวิวดีนะครับวิวดี เหมาะที่จะมาถ่ายเป็นพรีเวดดิ้งอะไรเนี่ย มันก็น่าจะได้นะครับผมว่า นะ น้ำก็น่าเล่นแต่ว่าเขาไม่ให้เล่นนะครับ ช่วงนี้น้ำมันลึก มองออกไปจะเห็นที่เรียกว่าโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ คือเป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ครับนี่แหละก็ประมาณนี้เนาะมาถ่ายรูปลมเย็นๆได้เลยนะครับ มองเห็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ น้ำใสน่าเล่นแต่เขาไม่ให้เล่นนะครับ ช่วงนี้น้ำมันลึก